น ในข้อปริยัติก่อนเนาะ พระท่านได้เว้า ใน ส่วนของ ปฏิบัติ นะ ข้อปริยัตินี่มันบ่สามารถเอาไปพลิกไปเว้าเปลี่ยนได้เพราะว่า มันเป็นข้อที่อยู่ในพระไตรปิฎกมันเป็นคัมภีร์ ก็เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้านั่นแหละก็คือผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราก็หมายความว่า ผู้ใดเข้าใจความหมายของพระไตรปิฎกนี่ นะทั้งหมดทั้งสามหมวดบ่ว่าจะเป็นหมวดของ พระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎกนะอันโปสิเบาเล่าในไทยในเนาะ พระวินัยปิฎกก็แปลว่า เรื่องเล่าของ ผู้ที่จะต้อง ถูกกราบไหว้หรือสมณะ ที่เป็นพระภิกษุสงฆ์มันมี